สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตร2ตัวบน ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้เนาะอาจารย์แถมท้ายให้นะคะ เป็นสูตรนะคะ เด่น2ตัวบนนะชุด36ชุดนะที่ท่านผู้ชมชอบนะคะสำหรับชุดนี้ เดินก็ค่อนข้างดีนะดูมีโอกาสดูได้ทั้งบนและก็ล่างนะคะแต่ในที่นี้จะเป็นสูตร2ตัวบนนะคะ สูตร2ตัวบนนะอาจารย์ก็จะ วางให้ทุกงวดเลยเนาะตั้งแต่งวดที่ออก308นะคะจะมี ตัวแถวแรกนะคะก็จะมีเลข8นะคะแถวที่2ก็จะมีเลข0นะก็จะเป็น08ให้ดูบนเป็นหลักนะคะ08ก็จะเข้านะคะ แล้วก็95 97นะคะท่านผู้ชมก็เข้าอย่างเงี้ย05จะอยู่ตัวหลัก10กับหลักหน่วยจะอยู่คนละบรรทัดเดียวกันอยู่คนละบรรทัดกันนะคะถ้าบรรทัดเดียวกันก็จะโอกาสการมาก็จะยากนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่จะจับ2ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะ งวดที่ออก867นี่จะหลุดเป็นงวดที่1นะคะ หลุดเป็นงวดที่1แล้วก็กลับมาเดินนะคะ18นะคะ19นะ42ค่ะจะคนละบรรทัดกันนะคะแล้วก็12แล้วก็96นี่นะคะ ต่อมานะคะจะเปิดให้ดูในงวดที่10นะ ถ้าหลุดแล้วก็กลับมาเข้านะคะส่วนใหญ่หลุดแล้วจะกลับมาเข้านะที่ผ่านมาเนาะอันนี้ก็07อย่างนี้นะคะ17 05 94นะคะ83ก็จะเป็น8กับ3ใน32 3กับ2แล้วก็07 03นะคะ703แล้วก็69เนี่ย6กับ9คนละบรรทัดกันนะคะแล้วก็0 06นี่ตรงๆกันอยู่ตรงนี้นะคะ06นะ อันนี้ก็จะเป็น18งวดแล้วนะ18งวดนี่หลุดไป1งวดเนาะต่อมาเป็นงวดที่19นะหลุดไปแล้วนะคะ1งวด19ก็จะมี06นะนี่ค่ะ06 89 8กับ9นี่ค่ะ05นะ 05อยู่ใกล้ๆกันตรงนี้นะ05 93 96นะคะ96 19แล้วพอออก11นะคะจะมีแต่เลข1นะตัวนี้ตัวเดียวนะคะ11เลข1แต่ข้างล่างแถวล่างนี้ไม่มีเลข1รองรับเป็นหลุดเป็นงวดที่2 25งวดหลุดไปแล้ว2งวดนะ แล้วก็ งวดที่26นี่17นะแล้วก็27นะคะ หลุดเป็นงวดที่3หลุด3งวดแล้วนะคะ หลุดหายไปทั้งบนทั้งล่างเลยด้วยนะคะบางทีมันก็จะ ดูล่างด้วยก็ได้นะคะ ดูล่างดูบนแล้วแต่ FC เลยนะคะท่านผู้ชมนะ อันนี้เราทั้งหมดเท่าไหร่คะใน27งวดแล้วเนาะ27งวด หลุดไปแล้วนะคะ2งวดเนาะ นี่ค่ะ73นี่ค่ะเข้านะ07คนละบรรทัดกันนะคะ06นี่ แล้วก็19โอเคเนาะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นงวดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย งวดที่เดี๋ยวอาจารย์หาดินสอก่อนนะ32นะ09 09แล้วก็นี่72นะคะท่านผู้ชมคนละบรรทัดกันเนาะอันนี้เป็น33ใช่ไหมคะ33นี่หลุดมาแล้วนะคะ3งวดเนาะถึงตรงนี้นะหลุด มาแล้ว3งวดนะคะจาก33งวดหลุด3งวดนะก็เข้ามา30งวดนะ เอาเฉพาะบนเนาะเนี่ยล่างหลุดเข้าอันนี้ก็หลุดนะคะแต่ล่างงวดนี้ก็ไม่ทราบจะเข้าหรือจะหลุดนะเพราะมันเป็นสูตรบนนะคะท่านผู้ชม ตามนี้เลยนะ ทีนี้งวดนี้นะคะได้เป็น8 9 0 1 2 3แล้วก็4 5 6 7 8 9นะคะตามนี้นะ ทั้งหมดก็ตามนี้นะคะ33งวดหลุด3งวดเดี๋ยวอาจารย์ขอเปลี่ยนสมุดนะคะ มาเป็นเล่มนี้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอนะคะท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง ดูก่อนเนาะ ถ้าเราได้นะคะ อันนี้งวดที่34แล้วนะขึ้น8 9 0 1 2 3เนาะแล้วก็ ตรงๆกันนี่ก็4นะคะ4 5 6 7 8 9นะ แล้วก็จับไขว้คู่กันจะเป็นทั้งหมดตรงนี้ค่ะ36ชุด เขียนไปตรงนี้นะคะ6 6เป็น36ชุดนี่ เดินดีนะคะ หลุด3งวด เขียนไว้ให้ด้วยนะ ไม่มา 100% นะหลุดไป3งวดหลุดไป3งวดเขียนไว้ให้เลย หลุด3งวด หลุด3งวดนะ แล้วก็ถ้าเราชอบแนวทางนะคะหลักสิบบนสำหรับงวดนี้นะถ้าใครชอบแนวของเลข0ก็ สูตรที่น่าสนใจนะคะก็คือสูตรเยี่ยมใช่ไหม ถ้าเราเอามาเทียบกับสูตร36ชุด แล้วก็ปักหลักสิบเราได้เลข0นะคะตัวเดียวเลยสำหรับงวดนี้เนาะใครได้เลขอะไรมาก็ บอกอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์จะเขียนไว้ฝั่งนี้แล้วกันเนาะเขียนว่า สูตรเยี่ยมนะ เยี่ยม ถ้าเผื่อท่านผู้ชมลืมเนาะ9012ใช่ไหมคะ9012นี่ค่ะ แล้วหลัก10บนนะหลัก10บนเราได้เลข0นะคะ แล้วเราชอบคู่ขวัญใช่ไหมคะมันชอบมาที่10หน่วยเหมือนกันเลย อ้าว มันจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นราชาโชคมันจะมีเลขซ้ำก็คือเลข1นะคะ1569เราไม่เอาเนาะมันจะมีเลขซ้ำเลข1เราจะใช้คู่ขวัญแล้วกันเนาะ ถ้าเป็นคู่ขวัญนะ สูตรนี้ใครๆก็ได้ยินชื่ออาจารย์พูดบ่อยๆนะก็ชอบมาที่10หน่วยเหมือนกัน งวดนี้ก็5 6 7 8ใช่ไหมคะ5 6 7แล้วก็8นะคะ ถ้าเราเอา2สูตรนี้มาเจอกับสูตรนี้นะคะ0นะคะมีนะคะแล้วก็5 6 7 8ก็อยู่คนละบรรทัดกันนะคะถ้า0ก็อยู่ในแนวตรงนี้นะเอาตรงนี้แล้วกันเนาะตรงนั้นเดี๋ยวท่านผู้ชมเลือกเองนะคะ0อยู่นี่เนาะแล้วก็5 6 7 8ก็อยู่ตรงระหว่าง1 5 6 7 8นะมีแค่4ตัวนี้นะถ้ามันเดินต่อนะถ้ามันหลุดก็อาจจะเป็น04แล้วก็09ที่อยู่ข้างหลังนี่นะคะ ก็จะมีแค่4ชุดเนาะอันนี้ก็ ตัวที่ชอบมาก็คือ3ตัวข้างหน้าแต่ตัวนี้ก็มาได้นะคะคู่ขวัญโดยปกติทั่วไปเราจะชอบมา3ตัวหน้าก็คือเลข5เลข6แล้วก็เลข7นะคะก็จะเป็น5 6แล้วก็7นะเลข8ก็ มี4ตัวอาจารย์ก็เลยจัดไว้ให้หมดเลยดีกว่าเนาะเพราะมันน้อยนะหลัก10เราได้แค่ตัวเดียวนะคะนี่ค่ะตามนี้แหละล็อกที่เราหมายตาไว้เนาะไม่ทราบจะมาตามนี้หรือเปล่าเนาะอันนี้เป็นการชอบส่วนบุคคลนะใครชอบเหมือนอาจารย์คะเนี่ย แค่นี้เองเนาะมี อันนี้ก็08ใช่ไหม8 8มันก็มีอยู่ในชัวร์จริงด้วยเนาะมันไม่แน่นะคะท่านผู้ชมไม่ต้องตัดทิ้งไปดีกว่าเนาะไม่ต้องเป็นสำรองเนี่ยชอบตามนี้เลยค่ะแล้วก็เอาหลักร้อย หลักร้อยนะคะตอนงวดนี้เราได้ถึง3ตัวเนาะ3ตัวไม่ทราบว่าโดนใจท่านผู้ชมหรือเปล่าคะร้อยบนอาจารย์เขียนให้ฝั่งนี้ ถ้าเป็นร้อยบนเนาะ ตัวแรกเลยนะคะมาจากสูตร ชุดมาตรฐานเนาะได้เลข1นะคะ แล้วก็ สำรองเนาะชุดมาตรฐานก็มี3นะคะ สำรอง3 1กับ3สำรองของมาตรฐานก็มี5ด้วยใช่ไหม เนี่ยมี1 3 5เนี่ยในมาตรฐานนะคะแล้วจะมีร้อยบนนะจากร้อยมาลัยนะคะ ร้อยบนจากร้อยมาลัยได้เลข5นะคะ มันก็จะอยู่ใน1 3 5นี้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ ชนกันเนาะ1 3แล้วก็5ร้อยมาลัยก็ไปชนกับสำรองตรงนี้ด้วยก็ยังก็มีแค่3ตัวเนี้ย1 3 5ใครจะชอบตัวไหนนะคะ ลองคัดเลือกเองเนาะ1นะคะ3แล้วก็5 5ชน5 3ไม่ชนใครเนาะ ก็แล้วแต่นะคะมี3ตัวเนี่ย1 3 5แล้วก็ร้อยมาลัยได้5ก็อยู่ในตัวสำรองอันนี้เด่นนะคะเด่น1รอง3กับ5อันนี้เด่น5เป็นมีตัวเดียวเลยนะคะเลข5มาอยู่ในตัวสำรองของ ชุดมาตรฐานเลยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ FC ลองคัดเลือกนะคะ จะใช้สูตรเยี่ยมกับคู่ขวัญนี้ เป็นตัวเลือกด้วยก็ได้นะคะ สำหรับสูตรโปรดนะคะท่านผู้ชมก็มี0987นะอาจารย์คิดว่างวดนี้นะ ชอบ0นะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่าลืมนะ3ตัวท้ายรางวัลที่1นะคะจะต้องมีเลขคู่ผสมอยู่ด้วยนะคะอาจารย์ทราบมาจากเลขสูตรของเหนือเมฆนะ เหนือเมฆก็จะเป็น0246นะใครลองไปดูในข้อมูลบนเนาะ เหนือเมฆนะคะ อาจารย์พอมีเวลาอยู่เดี๋ยวเขียนให้เลย เหนือ เมฆเนาะ มันจะเท่ากับเลข0246นะคะท่านผู้ชม อาจารย์จำได้เป็นเลขคู่เนี่ย0246งวดที่แล้วก็ยังเข้าอยู่นะคะ0246นะจะไม่มีเลข8นะคะท่านผู้ชมแต่ในที่เนี้ย ใน0246เนี่ยมันมาได้1 ถึง 2ตัวหรือว่ามาได้หลายตัวนะคะเนี่ย0246อาจารย์จะชอบ0อยู่แล้วนะคะแต่มันก็มาในนี้ได้นะ1 ถึง 2ตัวอะไรก็ว่าไปนะมันมีโอกาสมาได้หลายตัวนะคะ0นะคะจะ0อะไรนะคะ ตามนี้แหละ แล้วก็ตัวเลขวิ่งตัวเดียวเลขวิ่งตัวเดียวได้3นะสำหรับตัวนี้แล้วเลขวิ่ง2ตัวก็มี3 8 1 5 0 5โอ้หลากหลายตัวนะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกเลยนะอาจารย์ก็ให้แนวทางนะคะเฉพาะสูตรที่โอ้ ไม่ค่อยหลุดเลยเนาะ นี่ค่ะเหนือเมฆนี่ก็เก่งนะ จะเพิ่งมาหลุดเอางวดนี้นะอุตส่าห์ชอบเลข0นะคะในหลัก10เลย หลัก10นะชนตัวเดียวนะคะ ชุดระยะยาวโหหลายตัวนะชนกัน ขนาดมีตั้งหลายตัวนะคะท่านผู้ชมชนกันยังชนได้แค่ตัวเดียวนะคะ เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เนาะ จากการสังเกตใช่ไหม ถ้าดูสูตรก็ดูได้ทั้งบนทั้งล่างแต่ช่วงหลังๆมานี้สูตร36ชุดนี่ก็หลุดล่างบ่อยนะคะท่านผู้ชมล่างนี่หลุดบ่อยไม่ต้องดูเป็นแนวทางก็ได้เอาท่านผู้ชมชอบเลย เฉพาะคลิปนี้นะอาจารย์เอาสูตร2ตัวบนแบบ36ชุดเป็น36ชุดโต๊ดนะคะอันนี้เป็นโต๊ดนะไม่ใช่ตรงนะไม่ใช่ปักหลัก10หลักหน่วยนะชอบตัวไหนต้องกลับตัวนะคะแต่ในที่นี้อาจารย์วางหลัก10ให้แล้วที่เลข0เป็นโต๊ดนะไม่ใช่เป็นตรงนะคะ เป็นโต๊ดนะ36ชุดโต๊ดนะนี่ค่ะตามนี้เลยเนาะ ลองดูนะคะใครชอบตัวไหนก็ว่ากันไปเดี๋ยวอาจารย์ยังติดหลักหน่วยบนไว้อยู่นะคะเดี๋ยวถ้าหลักหน่วยบนอาจารย์สอนแล้วอาจารย์จะสอนหน่วยบนนะคะ ควบคู่ไปวันที่ลงจะลงหน่วยบนควบคู่กับ ชุดครบบนชุดวัดดวงก็แล้วกันอาจจะเป็นพรุ่งนี้เลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์วางให้เริ่มพรุ่งนี้นะคะวันนี้เขาไม่ค่อยสะดวกอย่างที่บอกว่าที่บ้านอาจารย์นะไฟดับมาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพิ่งจะกลับมามีไฟนะคะแบตเบิดอะไรก็จะหมดเนาะท่านผู้ชมไม่สะดวกจริงๆนะคะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ